สำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือหรือ KCNA รายงานข่าวเรื่องการประกาศกฎอัยการศึกในเพื่อนบ้านทางใต้เป็นครั้งแรกในวันที่ 11 ธันวาคม 2567 คือวันนี้ โดยระบุว่าเกิดเหตุสุดช็อกของระบอบหุ่นเชิด ยุนซอกยอน ที่จู่ๆก็ประกาศกฎอัยการศึก การกวัดแกว่งปืนและมีดอย่างไม่มีความลังเลของเผด็จการฟาสซิสต์ก่อให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วเกาหลีใต้ สื่อทางการเกาหลีเหนือลงรายละเอียดในคืนประกาศกฎอัยการศึกวันที่ 3 ธันวาคมก่อนยกเลิกใน 6 ชั่วโมงให้หลังว่าเฮลิคอปเตอร์หลายลำบินวนกองกำลังบังคับใช้กฎอัยการศึกพร้อมอาวุธที่รวมถึงองค์กรแก๊งสเตอร์อย่างหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษปิดล้อมอาคารสภาเรื่อยไปจนถึงการชุมนุมใหญ่ของภาคประชาชนหลังจากการยื่นถอดถอนประธานาธิบดียุนในสภาล้มเหลวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและอ้างคำพูดของผู้ร่วมชุมนุมที่ประณามประธานาธิบดียุนว่าก่อหายนะและเรียกร้องให้ถอดถอนและลงโทษทันทีรายงานสื่อเกาหลีเหนือระบุด้วยว่าประชาคมโลกกำลังจับตามองและประเมินว่ากฎอัยการศึกเปิดให้เห็นถึงความเปราะบางมากมายในสังคมเกาหลีใต้และเชื่อว่าอนาคตการเมืองของยุนซอกยอนคงจะจบลงก่อนกำหนด หนังสือพิมพ์โรดองกระบอกเสียงพรรคกรรมกรของเกาหลีเหนือลงเนื้อหาข่าวเดียวกันกับ KCNA พร้อมกับภาพการชุมนุมของมวลชนที่หน้าสภาในกรุงโซลสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่าปกติแล้วหนังสือพิมพ์โรดองลงบทความวิจารณ์ประธานาธิบดียุนเป็นประจำแต่จู่ๆก็หยุดไปเมื่อวันพุธที่ 8 ธันวาคม 1 วันหลังการประกาศและยกเลิกกฎอัยการศึก ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆเมื่อคืนวานนี้ 10 ธันวาคมศาลอนุมัติหมายจับนายคิมยองฮยอนอดีตรัฐมนตรีกลาโหมในข้อหาก่อกบฏแล้วทำให้เขาเป็นคนแรกในรัฐบาลประธานาธิบดียุนที่ถูกออกหมายจับอย่างเป็นทางการนับจากประกาศกฎอัยการศึกข้อหารวมถึงเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่สำคัญในระหว่างก่อการกบฏและใช้อำนาจโดยมิชอบเพื่อขัดขวางการแสดงออกถึงสิทธิในช่วง 6 ชั่วโมงก่อนยกเลิกกฎอัยการศึก โฆษกศาลเขตโซลกลางเปิดเผยว่าการออกหมายจับอย่างเป็นทางการเนื่องจากเกรงว่าอาจมีการทำลายหลักฐานประกอบกับการกระทำตามข้อกล่าวหาเข้าข่ายอาชญากรรมที่อัยการมีอำนาจเริ่มกระบวนการสอบสวนได้ อัยการกล่าวหานายคิมคบคิดกับประธานาธิบดียุนก่อเหตุจลาจลหวังผลล้มล้างรัฐธรรมนูญและสงสัยว่าเขาเป็นคนร่างกฎอัยการศึกรวมถึงส่งทหารเข้าไปตรึงกำลังที่รัฐสภาและที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอัยการสอบปากคำอดีตรัฐมนตรีกลาโหม3รอบนับจากถูกควบคุมตัวเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งเขายอมรับว่าเป็นคนที่เสนอให้ยุนประกาศกฎอัยการศึกแต่อ้างว่าการกระทำนี้ไม่ผิดกฎหมายหรือขัดรัฐธรรมนูญ ตามกฎหมายหัวหน้าก่อการกบฏอาจมีโทษถึงประหารหรือจำคุกตลอดชีวิต ส่วนคนที่มีส่วนร่วมก่อกบฏหรือเกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมสำคัญอื่นๆ อาจมีโทษถึงประหาร จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกไม่ต่ำกว่า 5 ปี นอกจากนี้ในส่วนของสภาแห่งชาติหรือรัฐสภา ซึ่งพรรคฝ่ายค้านครองเสียงข้างมาก ยังได้ผ่านมติแต่งตั้งอัยการพิเศษสอบสวนเรื่องการประกาศกฎอัยการศึก และผ่านร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 โดยหั่นงบ 4.1 ล้านล้านวอน ลงมาอยู่ที่ 673.3 ล้านล้านวอน ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่แผนงบประมาณประจำปีผ่านความเห็นชอบ โดยไม่ผ่านการกระทำความตกลงกับรัฐบาล